วันนี้นะ วันนี้ผมจะมาให้ดูอัปเดตใหม่ ของเกมนี้ นะ อัปเดตใหม่ที่คุณยิ่งแสนอาจจะยังไม่เคยเห็นก็คือ มีชีวิตนะทำให้ สิ่งของเนี่ยสามารถมีชีวิตหรือว่าขยับได้นั่นแหละ หนึ่งนี่ไงได้แล้ว มันก็จะมีชีวิตแบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากหรอกโอ้ยสัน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 ลบลบ ที่อัปเดต มาใหม่ก็คือแมนคิด มีผู้อมตะ มีทำให้สติ๊กแมน สมมติว่า ยังไงดีไหม เอาค้อนมา เอาค้อนมาต่อ นี่ สิ่งนี้จะช่วยเราได้ ชึบ ชิบ เงียบ โบ๊ะ นี่ เสียงดังฟังชัด จากนั้นก็ นี่ แล้วก็ ไอ้นี่ผ้าพันแผล เอาไว้แบบนี้ นี่ ชับ ห้ามเลือดสิเฮ้ย ห้ามเลือดห้ามเลือด เอาเป็นว่ามันห้ามเลือดได้แล้วกัน รีเซ็ตก่อน แล้วก็ ยังมีผลกระทบอีกนะก็คือเราสามารถเปลี่ยนสีมันได้แล้ว เดี๋ยวให้มันเป็นสีขาวล้วนเลย โอ้ โห เดี๋ยวจะให้มันเป็นสีดำก็ได้เช่นกันนี่สีแดง นี่สีดำโอ้โหหายไปเลย นี่เราก็จะสามารถทำคนล่องหนได้นะ ล่องหนแบบไม่ล่องหน อะไรเนี่ย แบบนี้ โอเคนะ เราก็สามารถทำให้มัน เป็นแบบนี้ได้ด้วย ให้มันโปร่งแสงแล้วก็กลายเป็นคนหายตัว ให้ดู เฮ้ให้ดู สวัสดีจ้าให้ดู ก็ประมาณนี้สำหรับ สี แรงโน้มถ่วง เรื่องวัตถุเปิดแรงโน้มถ่วงนี่ สูงขึ้นเท่านี้มันก็จะลอยได้แล้วนะ ศูนย์ โอ้โห นี่คืออยู่บนดวงจันทร์นะ ก็มีประมาณนี้แล้วก็มวล 0ย่อ ถ้าเป็นแบบนี้นะ มันก็จะลอยโคตรสูงเลย ในประมาณนี้ ต่อไปนั่นก็คือน้ำนะของเหลว เราสามารถเสกของเหลวได้ ก็คือน้ำนั่นแหละ เสกคนมาก่อน แล้วเราก็จะเสกน้ำมา โอ้น้ำเต็มไปหมดเลยโอ้น้ำท่วมแล้ว โอ้ ลบให้หมด ลบ reset ด่วนเลย อ่ะก็ประมาณนั้น แถมยังมี แล้วก็อัปเดตเล็กๆน้อยๆก็คือ คำว่าเวลาเนี่ยคำว่าเวลาปกติมันจะอยู่ ปกติ คำว่าเวลามันจะอยู่แถวๆนี้เนี่ย แต่มันย้ายมาอยู่ข้างบนสุดแล้ว ใช่นั่นเป็นเรื่องดีแล้วก็อัปเดตสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ นี่ครับเราสามารถสร้างอาวุธได้เองแล้วนะครับ เราไม่ต้องพึ่งสิ่งนี้นะครับลิงก์เนี่ย เราไม่ต้องพึ่งลิงก์แล้ว พื้นผิวอาวุธนะครับก็จะ เป็นพื้นผิวที่เราสามารถแต่งเป็นอาวุธได้นะครับ พื้นผิวกระสุนปืนก็อย่างที่ชื่อเลยครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้คือมีกระสุน อันนี้คือเปลือกอันนี้มือหลังมือหน้า สิ่งที่ผมทำเอาไว้นั่นก็คือ มีดสปายนั่นเอง มีดสปาย มีดสปาย ฉันมีมีดสปายแล้ว เดี๋ยวนี่สิชึก ตาย ตาย นี่นะชึกชึกโอ้โหแหลกแหลกแหลก แหลกโอ้โห โอ้ใช่ แล้วผมก็ยังมีพิมพ์เขียวที่เซฟเอาไว้ อันนี้คือมีดสปายอีกอันหนึ่ง ซึ่งอันนี้จะเป็นมีดสปายที่ไม่สามารถถือได้แต่สามารถที่จะแทงได้ มีสปายอันนี้สามารถแทงได้ แทงสิเฮ้ยแทง แทงอ้าวแทงไม่ได้โอ้นี่ไงแทงได้แล้ว ฮะ จะมาลองเล่นมันดู อันไหน ฟื้นฟูชีวิตมาล่ะ อ้าวคอหัก คอหัก โอเค มันกลับมาแล้ว ดังนั้นเราจะแทงมัน นี่ไงแทง แทงหลัง แทงหลัง นี่เนี่ยม้วนม้วนเกลียวม้วนเกลียว อี แทงมันนี่เนี่ยแทง แทง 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 ฮ่าฮ่า มีดสปายนี่มันโหดจริงๆนี่ แทง แทงอีกคนเลย โดนแทง โดนแทงหัว โอ้โห slow life มีดสปายมันยังไม่พอหรอกนะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอจบไปแค่นี้แล้วกันนะ bye bye เอาคนนี่อ้าว ละเอียด มีชิ้นส่วนสมองด้วย เฮ้ย bye bye ไปกับ ตู อีกทีตูม ยังเหลือตูม